สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลย เพื่อนๆที่ติดตามช่องหลัง ซี เอช ครับผม ตอนนี้อยู่กับผมหลังกับเกม CookieRun Kingdom นั่นเองครับผมอตอนนี้ CookieRun Kingdom เองก็ขึ้นชาร์ตติดอันดับหนึ่งเนาะการดาวน์โหลดของ Play Store แล้วก็ App Store กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือคนเล่นเยอะมากๆ เพราะฉะนั้น ผมก็จะมารีวิวเกมนี้กันอย่างต่อเนื่องเนาะเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์และทันสมัยนั่นเอง ก็อาจจะถูกใจเพื่อนๆบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ต้องขออภัยเนาะช่วงนี้ก็จะลงคลิปแบบทีหน่อยเนาะครับผมเพราะว่ามีเกมน่าสนใจหลายเกม โอเค ที่จะมารีวิววันนี้ก็คือจะมีคุกกี้ตัวใหม่เข้ามาด้วยครับผมหลังจากการอัปเดตเนาะแล้วก็มีโหมดใหม่เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันคร่าวๆครับผม อ่าว่ามีอะไรกันบ้างนะก่อนอื่นก็เดี๋ยวรางวัลนี้ค่อยมารับก็ได้ครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลย คุกกี้ตัวใหม่เนี่ย เรามาพูดถึงคุกกี้ตัวใหม่ก่อนก็คือเจ้าคุกกี้ตัวนี้ครับผม อ่าเขาเลื่อนมาดูตรงคุกกี้ตัวนี้เลยครับผมตรงนี้นะก็คือคุกกี้ของฉันเนี่ยตรงนี้ดูคุกกี้เนี่ยแล้วเลื่อนมาล่างสุดครับผมก็จะเห็นจะมีอยู่ตัวหนึ่งเนาะก็คือตัวนี้น้องตัวนี้ครับผม นี่คุกกี้จิ้งจอกเก้าหางนั่นเองโอ้โหน่ารักครับผมน้องเขาน่ารักอยู่นะ ประมาณนี้ครับผมซึ่งเป็นตัวใหม่เลยมาพร้อม skill นะอ่า skill ใหม่ด้วยเช่นเดียวกันประจำตัวเนาะส่วนรายละเอียดเนี่ยเพื่อนๆก็ไปหา อ่าเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้ของตัวเองเนาะคนสำหรับคนที่เล่นส่วนผมเนี่ยยังไม่ได้ครับผมซึ่งการได้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับผมเพื่อนๆสามารถสุ่มได้ครับผมจากตรงนี้ครับผมไปดูที่การสุ่มกันครับผม การสุ่มเนี่ยกิจกรรมของเจ้าคุกกี้เอ็กเพรสโซ่เนี่ยยังไม่จบเนาะ แต่มันมาอยู่ตรงนี้ครับผมอันที่สอง การสุ่มคุกกี้ระดับสูงเนี่ย เข้าไปดูกันเลยครับผมนี่ มันจะเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วครับผม จิ้งจอกเก้าหางเนาะเป็น epic นี่ครับ อืม อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าช่องทางการได้ใครมีเพชรก็มาสุ่มมาได้ตรงนี้ครับผมอีกช่องทางหนึ่งก็คือกิจกรรมครับเพื่อนๆเดี๋ยวเข้าไปดูตรงกิจกรรมกันเลย นี่เขาจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับจิ้งจอกเก้าหางครับผม ตรงนี้หรือเปล่านี่ครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับผมจิ้งจอกเก้าหางก็คือให้เราทำกิจกรรมเนี่ยเพื่อมาสุ่มตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้รับเหรียญต่างๆแล้วก็ตัวจิ้งจอกเก้าหางเองซึ่งถุงตรุษจีนตรงนี้เนี่ยถุง ถุงนำโชคเนี่ยคุกกี้จิ้งจอกเก้าหางเนี่ยหาได้จากตรงนี้ครับผม ถุงนำโชคตรุษจีนนี่ครับ เราก็มาทำกิจกรรมตรงนี้ครับผม อ่าช่องกิจกรรมก็ต่อจากช่องเก้าหางนี่เลย มาทำกิจกรรมตรงนี้ครับผมเพื่อจะรับถุงเนาะ อ่าเนี่ยครับเพื่อที่จะมารับถุงแล้วก็ไปสุ่ม เพื่อได้ชิ้นส่วนหรือได้ตัวละครมาเลยซึ่งเดี๋ยวผมสุ่มได้เมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะมารีวิวตัวเต็มๆให้ดูกันอีกทีหนึ่งเนาะเพราะตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วครับผมก็คือเข้ามาสุ่มแล้วก็พูดเรื่องราวของ เขาเรียกอะไรอ่ะการเติบโตของเกมเกมนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกัน โอเค อีกหนึ่งอย่างครับผมก็คือโหมดมืดนั่นเองนี่ครับตรงหน้าจอเพื่อนๆจะเห็นด้านซ้ายมือต่อจากตัวโปรไฟล์ของเรา โหมดมืดนี่ครับ เป็นกิจกรรมโหมดมืดนี่รับของรางวัลกันเลยซึ่งโหมดมืดเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับผม ให้กดตรง play ครับผมการเล่นเนาะ แล้วกดสำรวจโลกนี่ครับ นี่ มันจะมีโหมดโหมดหนึ่งครับผมอยู่ด้านอ่านี่ครับด้านบนซ้ายมือมันจะเขียนไว้โหมดความมืดครับผมนี่ แบบนี้ นะ เนี่ยครับ เนี่ย เราก็อยู่โหมดความมืดเนาะอันนี้ผมอยู่โหมดความมืดอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับไปโหมดธรรมดาก่อนเนาะให้ดูกันนี่ครับอันนี้คือโหมดปกติพอเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเอาใหม่ย้อนหลังให้ดูอีกทีนึง เดี๋ยวเพื่อนจะงงว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหน นี่ครับ เรากดเข้ามาตรง play ตรงนี้กดเข้ามาสำรวจโลก ปั๊บ อ้าว ของผมทำไมยังอยู่โหมดความมืดอยู่ โหมดปกติครับให้สลับตรงนี้ครับนี่มันก็จะเป็นโหมดปกติเนาะสลับด้านบนนะครับผมมันจะเขียนเอาไว้ ตรงนี้เลยเนี่ยตรงโหมดปกติด้านบนเนี่ยถ้าเราอยากจะเล่นโหมดความมืดเรากดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมีโหมดความมืดให้เรากดเราก็กดเลย นี่ครับผมก็จะเป็นโหมดความมืดแล้วสามารถเรามาดูที่แผนที่ครับผม นี่ เราก็สามารถเล่นได้ตามที่เราปลดล็อกเนาะในนี้ผมปลดล็อกมาได้แค่นี้ครับผม ก็เหมือนเล่นเหมือนโหมดปกติเลยก็คือเล่นแบบนี้ นี่ครับซึ่งของรางวัลเนี่ยจะแตกต่างกันเนาะมันก็จะดีกว่าโหมดสว่างนิดนึงเนาะ อะไรประมาณนี้ครับนี่ครับ มีการแจกเอ่อมีโอกาสได้ชิ้นส่วนของคุกกี้ด้วยแหละอะไรเงี้ย ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมดูที่ตรงนี้คืออะไรคำว่าอะไรเกิดขึ้นอ๋อก็คือเจ้ามีการประกาศจับเนาะเกิดขึ้นเท่านั้นเองโอเค นี่ครับงั้นเดี๋ยวผมจะลองเล่นโหมดความมืดเนี่ยให้เพื่อนๆได้ชมกันสักหนึ่งเกมเนาะ ไปดูครับนี่ ไปครับ ดูที่ว่าจะเป็นยังไงเนาะตอนนี้คุกกี้ของผมก็มีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวใส่โหมดความมืดนี่ต้องตั้งใหม่เนาะ อ่าผมใส่ตัวนี้เนาะ แล้วก็ อืมตัวไหนว่า เออ ลืมไปแล้วครับผม ผมน่าจะใส่ตัว นี้นะ ยันนี่ครับผมยันผี เพิ่มอัตรา critical ให้กับทั้งทีมนั่นเองโอเคไปดูกันครับผม ดูซิว่าจะเป็นยังไงเนาะนี่ ไปครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ คุกกี้น่ารัก ผมก็จะให้มันเล่นอัตโนมัติไปเลยเนาะเขาเป็นด่านแรกๆก็คงไม่มีปัญหานี่ นี่ครับ ฟันไปเลย ชุบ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 กันเลยทีเดียวเนาะ ก็ต่อสู้ซึ่งไม่ได้แตกต่างกับโหมดธรรมดาเลยครับผมอ่าก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะเคลียร์ทุกด่าน อันนี้ก็เคลียร์ด่านแรกแล้ว ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับโหมดแห่งความมืดเนาะได้ของรางวัลกันไปเป็นระเบียบไป แบบนี้ ออกก่อนครับผม แล้วก็ เกมเกมนี้ก็มีจุดเด่นความน่าสนใจอีกหลายอย่างครับผมไม่ว่าการจัดบ้านสวยงามการซื้อของตกแต่ง ซึ่งเป็นอะไรที่เล่นเพลินๆสนุกสนุกได้เลยครับผม นี่ครับ กับโหมดปกติกันครับผม อ่า โอเค นี่ครับบ้านผมก็มีประมาณนี้เนาะเพื่อนๆคนไหนที่เล่นก็สามารถแอดเพื่อนเข้ามาได้ครับผมก็คือนี่เลยชื่อผมก็หลัง ซี เอช เนาะเหมือนเดิมครับผม นี่เก็บของรางวัลกันนิดนึงนี่ครับ นี่ ตอนนี้เงินทองก็เหลือน้อยเนาะยังไม่ได้ค่อยได้เล่นเลยครับผม ก็นี่นะครับทำทำไปอะไรไป สามารถจัดได้เนาะ ปลดล็อกต่างๆครับผมนี่ เล่นกันอย่างสนุกกันเลยทีเดียว แล้วโหมดเพื่อนเนี่ยสามารถเอาเพื่อนมาตีกันนะครับผมคือทดสอบ ว่าคุกกี้เราถึงขนาดไหนก็ได้เหมือนกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจเกมนี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะเพราะว่าตอนนี้คนไทยก็เล่นกันเยอะมากๆเลย ผมก็จะมาแสดงเออเขาเรียกอะไรเสนอแล้วก็ส่งข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะหาข้อมูลมาให้เนาะเหมือนเคยแล้วก็เล่นไปด้วย ทำกิจกรรมไปด้วย ทำคลิปไปด้วยนั่นเองครับผม เอออีกอย่างหนึ่งครับผมเสน่ห์ของการเกมนี้ก็คือนอกจากเราจะเล่นแล้วก็เราสามารถสุ่มมารวมตัวละครเนี่ยครับผมน่ารักน่ารัก เอาไว้ดูได้ครับผม อะไรประมาณนี้ครับ ท่านเพื่อนอยากให้ผมพูดถึงตัวละครตัวไหนก็ได้นะตัวที่ผมมีผมก็จะสามารถให้ดูได้ตัวนี้ผมได้มาใหม่เลยเนี่ยเนี่ยตัวนี้เพิ่งสุ่มได้ครับผม ยังใส่บัฟตัวนี้ไม่ครบเลย ก็ สามารถนำมาใช้ได้เนาะเจ้ากิจตัวกิจกรรมก็คือคุกกี้เอ็กเพรสโซ่นั่นเองสุ่มตั้งนานไม่ได้เพิ่งมาได้ตอนนี้ครับผมโอ้โห แล้วก็จะพยายามสุ่มไปเรื่อยๆเนาะเผื่อเพื่อนๆสนใจตัวนี้เป็นยังไงตัวนั้นเป็นยังไง ก็เกมทุกเกมก็เหมือนกันครับผมเกมนี้สายฟรีเล่นได้นะทองเนี่ยแจกกันรัวๆเลยเพื่อนๆนี่กิจกรรมของตกแต่งก็มีมากมายครับผม มีมากมายเลยนะให้เราเลือก มีทั้งมีประโยชน์ต่อเกมมีประโยชน์ต่อรูปแบบการต่อสู้ นี่ครับ สุดยอดไปเลย เกมนี้ถือว่าเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะ เป็นอะไรที่ดีครับผม นี่ดูครับผม ดูชิงช้าผมดิ แม่เจ้าคุกกี้ตัวนี้เล่นชิงช้าอยู่ด้วยนะครับ อืมอีทอาร์ตอีทอาร์ต ประมาณนี้ครับผม แม่ดีใจใหญ่นะ แม่ซูมมาดูกัน ต่อไปผมก็จะปลดล็อกเรื่อยๆครับผม ไม่ว่าจะเป็นบ้านคุกกี้ อะไรแบบนี้ เมื่อเล่นเป็นเลเวลสูงเนี่ย มีโหมดอารีนง arena ครับผม นี่ครับ มี arena ประกาศจับ แล้วก็สำรวจโลกเนาะ ให้เราได้เล่นกัน อย่างสนุกกันแน่นอนครับผม เอาแล้วครับผม คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผม อย่าลืมนะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่ชอบ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ตอนนี้มีเกมน่าสนใจ มาก เกิดมามากกันเลยทีเดียว ผมก็จะพยายามลงคลิปแบบเร็วขึ้น บางวันอาจจะลงคลิปสองคลิปสามคลิป ก็หวังว่าคงจะไม่เบื่อกันเนาะ อะไรประมาณนี้เพื่อนๆก็เลือกชมได้เลย ชอบเกมไหนชอบแบบไหนก็ชมกันได้เลยครับผม แล้วคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะ ผมชอบ เพื่อนๆทักทายเข้ามาคุยกันครับผม โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ